สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ วันนี้มากับสายฝน เย็นชุ่มฉ่ำแล้วครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ ฝน ไม่ยอมตกที่บ้านลุงธีมาเป็นอาทิตย์แล้ว ประกอบกับ นอกจากไม่มีฝนแล้ว ก็ยังมีอากาศ อุณหภูมิร้อนมากครับเพื่อนๆครับ ปรากฏว่า วันนี้ ปรากฏการณ์ธรรมชาติกลับสู่ภาวะปกติแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> สาเหตุก็เพราะว่าที่บ้านลุงธี ดอกแคป่าหรือว่าดอกแคนา ร่วงหล่นลงสู่ พื้นปฐพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ คงจะสืบเนื่องมาจาก ฝนตกทำให้อากาศเย็นลงนะฮะ ต้นแคป่าที่เมื่อวาน ไม่ยอม ร่วงนะครับ ดอกของต้นแคป่าไม่ยอมร่วง ปรากฏว่าเช้าวันนี้เช้าวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 66 เนี่ยฮะ เขาร่วงหล่นลงสู่พื้นปฐพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวดีให้กับ ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ดอกแคป่า ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศก็เย็นสบายแล้ว เพราะว่าฝน ได้ตก อย่างชุ่มฉ่ำลงที่ บ้านของลุงธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ แจ้งข่าวดีให้ทราบครับเพื่อนครับสำหรับเช้านี้ก็ bye bye สวัสดีครับ